คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น ไม่ทราบว่าคุณกลัวผีหรือว่าคนกันแน่ครับ เพราะบางครั้งสิ่งที่คุณกลัว อาจไม่ใช่เงาดำที่แอบซ่อนอยู่ในความมืด แต่มันอาจจะเป็นเงาของใครบางคน ที่กำลังซ่อนตัวและจ้องมองคุณอยู่ต่างหาก โดยเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทางภาคเหนือของไทย เนื่องจากตอนนั้นเจ้าของเรื่องได้มีโอกาสติดตามหัวหน้างาน เข้าไปทำงานบูรณะวัดแห่งหนึ่ง และโดยความที่เป็นผู้ชายขี้เล่นของตัวเขาเอง นั่นจึงทำให้เขาต้องไปเจอดีในวัดเก่าแห่งนั้น กับเรื่องที่มีชื่อว่า เจอดีที่วัดเก่าก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของป้าแมว ซึ่งเธอได้ถ่ายทอดเอาไว้ในรายการ The Ghost Radio เมื่อช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมจึงขออนุญาตหยิบยกออกมานำเสนอในรูปแบบของเล่าไปหลอนไป ให้ทุกท่านได้เสพความหลอนกันอีกตามเคยนะครับ โดยที่ประสบการณ์ดังกล่าวเนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่ป้าแมวได้ไปรับฟังต่อมาจากชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีนามว่าคุณบรรจบ และถ้าหากท่านใดที่ยังไม่เคยฟังต้นฉบับแล้วก็ ผมจะทำการแปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปในช่วงที่คุณบรรจบอายุย่างเข้า ยี่สิบ ปีหมาดๆ ซึ่งก็ถือได้ว่ากำลังอยู่ในช่วงวัยหนุ่ม และตอนนั้นเขาก็ได้ตามหัวหน้ามาทำงานอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งวัดแห่งนี้จะเป็นวัดเก่าแก่และมีพื้นที่กว้างขวาง เนื่องจากเจ้าอาวาสเป็นพระนักพัฒนา ท่านจึงดำเนินการบูรณะวัด ไม่ว่าจะเป็นการสร้างศาลา กุฏิ หรือซ่อมแซมส่วนต่างๆภายในวัด โดยหาทุนเข้าวัดด้วยการจัดงานวัดอยู่เป็นระยะ ซึ่งขณะนั้นทางวัดก็ได้ให้หัวหน้าของคุณบรรจบเข้ามาช่วยก่อสร้างศาลา และทีมงานของพวกเขาก็จะมีทั้งช่างเขียนภาพ รวมไปถึงช่างซ่อมแซมและช่างก่อสร้าง คุณบรรจบทำงานอยู่ที่วัดจนเริ่มสนิทกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพระ เณร และช่างที่มาช่วยงานก่อสร้าง จนกระทั่งช่วงที่จะมีการจัดงานวัดครั้งหน้าใกล้จะเริ่มขึ้น คุณบรรจบก็มักจะเข้าไปพูดคุยทักทายกับพ่อค้าแม่ค้า ที่เข้ามาจองแผงขายของภายในพื้นที่บริเวณวัด และในช่วงเวลากลางคืนเด็กหนุ่มสาวในพื้นที่ก็จะมารวมตัวกันในพื้นที่วัดดังกล่าวเพื่อสอบถามถึงประวัติต่างๆกับเจ้าอาวาส และหวังว่าท่านจะเล่าเรื่องชวนขนลุกให้ฟัง ในคืนวันนั้นเองทางเจ้าอาวาสท่านก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับคนเร่ร่อนชื่อว่าตาเหลา โดยตาเหลาจะเป็นชายขี้เมาที่มีลูกสาวชื่อกิมจู เธอเป็นเด็กสาววัย สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีและแม้ว่ากิมจูจะเป็นคนที่มีสติไม่สมประกอบแต่เธอก็ไม่เคยสร้างปัญหาให้ใครทางตาเหลาก็ทำงานรับจ้างทั่วไปเพื่อหาเลี้ยงตัวเองและลูกสาวเพียงคนเดียวแต่เงินที่ได้มาส่วนใหญ่มักจะถูกนำไปลงกับเหล้าและบางครั้งแกก็ทะเลาะกับลูกสาวจนเกิดเสียงดังบ่อยๆ ทางหลวงตาที่เมตตาทั้งคู่จึงให้คนไปสร้างบ้านให้ตาเหลากับลูกสาวอยู่นอกวัดเพื่อไม่ให้แกไปรบกวนพระหรือเณรในวัดเหมือนกับที่ผ่านมา จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งตาเหลาที่ดื่มเหล้าติดต่อกันหลายวันและไม่มีอะไรตกถึงท้องก็เกิดอาการช็อกจนแทบเอาตัวเองไม่รอด โดยแกพยายามบอกให้กิมจูไปขอข้าวที่วัด แต่ด้วยความที่กิมจูเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเธอจึงมุ่งหน้าเดินดุ่มๆออกจากบ้านไป พร้อมกับพวงมาลัยแห้งๆจากเวทีลิเก แล้วเธอก็ไม่กลับเข้าบ้านมาอีกเลยจนในเช้าวันรุ่งขึ้นคนในวัดก็ไปพบตาเหลาเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านส่วนกิมจูก็ถูกพบว่ากลายเป็นศพอยู่ใต้ต้นมะม่วงห่างจากบ้านออกไป เมื่อตำรวจเข้ามาทำการชันสูตรพลิกศพก็ยืนยันว่าไม่พบร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศแต่ดูเหมือนกับว่ากิมจูจะถูกสัตว์มีพิษกัด ซึ่งพวกเขาก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นงูนะครับและเธอคงจะพยายามเดินหนีออกมาจนสิ้นลมหายใจใต้ต้นไม้ต้นนั้นแล้วเรื่องราวของกิมจูและตาเหลาก็กลายมาเป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าที่ทำให้วัดแห่งนี้เต็มไปด้วยความพิศวงและโศกเศร้าในเวลาเดียวกัน หลวงตาเล่าต่อว่าดวงวิญญาณของตาเหลากับลูกดูเหมือนจะยังไม่รู้ว่าอีกฝ่ายได้เสียชีวิตไปแล้วทางตาเหลาก็รอให้ลูกสาวเอาข้าวมาส่งให้ส่วนกิมจูก็เดินออกจากบ้านไปโดยไม่รู้ว่าพ่อของตัวเองได้จากไปแล้วก่อนที่ชาวบ้านจะเล่าลือกันว่าหลังจากที่ทั้งสองเสียชีวิตวิญญาณของพวกเขามักออกมาหลอกหลอนคนในละแวกวัด โดยเฉพาะกิมจูที่สติไม่สมประกอบวิญญาณของเธอมักจะออกมาหลอกพระกับเณรจนไม่มีใครกล้าเดินออกมาจากกุฏิในยามค่ำคืน แม้ตำนานดังกล่าวจะฟังดูน่าขนลุกเท่าไหร่ก็ตามแต่สำหรับคุณบรรจบที่เป็นหนุ่มขี้เล่นและไม่กลัวอะไร เขากลับเห็นเป็นโอกาสในการแกล้งเพื่อนโดยคุณบรรจบได้คิดแผนหลอกไอ้แหวงซึ่งเป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมงานของเขาโดยการเกริ่นให้เพื่อนฟังว่าไอ้ต้นมะม่วงที่เขาลือกันว่ามีกิมจูสิงอยู่เนี่ยถ้ามึงแน่จริงมึงก็ลองไปหักกิ่งมันดูสิเดี๋ยวมันก็ออกมาให้มึงเห็นเองทางไอ้แหวงที่ได้ยินอย่างนั้นก็กลัวจะเสียหน้านะครับจึงตกลงรับคำท้าจากเพื่อนเพื่อไปพิสูจน์ความจริง ในช่วงกลางดึกของคืนเดียวกันไอ้แหวงมันก็เดินไปที่ต้นมะม่วงอย่างระมัดระวังท่ามกลางความเงียบสงัดภายในพื้นที่วัดเก่าก่อนที่แหวงจะเหลียวซ้ายแลขวาเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้นแล้วก็บ่นพรึมพำขึ้นมาว่าเดี๋ยวจะหักให้ดูถ้ามีจริงก็ออกมาสิแต่พอไอ้แหวงมันลงมือหักกิ่งมะม่วงกิ่งหนึ่งได้คุณบรรจบที่แอบอยู่ไกลๆก็ส่งเสียงร้องโอดโอยออกมาทางไอ้แหวงที่ได้ยินก็ถึงกับต้องสะดุ้งจนต้องหันมองซ้ายขวาก่อนที่จะกัดฟันลองหักกิ่งมะม่วงอีกครั้ง ฝั่งคุณบรรจบก็แกล้งส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ซึ่งคราวนี้ไอ้แหวงมันก็มองหาต้นเสียงจนจับได้ในที่สุดว่าคุณบรรจบเป็นคนแกล้งทว่าตอนนั้นแหวงมันกลับไม่ได้ต่อว่าคุณบรรจบอย่างที่คิด แต่สายตาของมันดันจ้องมองบางอย่างพร้อมกับถอยหลังไปด้วยความหวาดระแวงหลังจากนั้นแหวงมันก็ออกตัววิ่งอย่างไม่คิดชีวิตจนรองเท้าแตะที่มันใส่หลุดกระเด็นกระดอนหายไประหว่างทางในช่วงเช้าของวันต่อมาไอ้แหวงก็เข้ามาพูดคุยกับคุณบรรจบนะครับว่าเมื่อคืนกูไม่ได้กลัวมึงหรอกแต่กูกลัวไอ้สองคนที่ยืนอยู่ข้างมึงต่างหาก คุณบรรจบที่ได้ยินอย่างนั้นก็ชะงักไปครู่หนึ่งพร้อมกับตั้งสติแล้วรีบสวนกลับไปทันทีว่ามึงอย่ามาหลอกกูแต่แหวงก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าเขาเห็นจริงๆพร้อมกับอธิบายว่าตาเหลาแต่งกายเหมือนกับที่หลวงตาท่านเล่าให้ฟังเป๊ะๆส่วนกิมจูก็ยืดคอมาพันรอบตัวของมึงพร้อมกับเอาหน้ามาจ่อหน้ามึงกูเห็นแค่นั้นกูก็วิ่งหนีแล้ว สิ่งที่แหวงพูดออกมาคุณบรรจบก็คิดแค่ว่าแหวงมันคงจะแกล้งพูดเพื่อเอาคืนเฉยๆแต่ถึงอย่างนั้นคำพูดของแหวงก็ยังติดอยู่ในใจของเขานะครับและเขาก็ไม่อาจลบภาพออกไปจากจินตนาการของตนเองได้นั่นจึงทำให้คุณบรรจบได้แต่คิดวกไปวนมาว่าสิ่งที่แหวงมันเล่าให้ฟังมันเป็นเรื่องจริงหรือว่าล้อเล่น เมื่อวันเวลาผ่านเลยไป ทางวัดก็ได้จัดงานวัดขึ้นมาอีกครั้งเพื่อระดมทุนในการนำมาบูรณะวัด บรรยากาศก่อนคืนวันงานก็คึกคักเหมือนเคยพ่อค้าแม่ค้าก็เดินทางเข้ามาจับจองพื้นที่ขายของและในช่วงกลางคืนหนุ่มสาวกลุ่มเดิมก็พากันมานั่งฟังหลวงตาเล่าเรื่องผีคุณบรรจบที่นั่งฟังอยู่ด้วยกันเหมือนกับครั้งก่อนก็พอที่จะเดาออกว่าหลวงตาคงจะหยิบยกเอาเรื่องตาเหลากับกิมจูมาเล่าอีกครั้งเขาจึงแอบปลีกตัวออกมาพร้อมกับแผนการบางอย่าง คุณบรรจบเดินวกกลับไปที่ห้องพักของตนเองแล้วจัดแจงปลอมตัวเป็นผีโดยนุ่งผ้าถุงสีแดงคล้ายกับจงกระเบนใช้แป้งทาตัวให้ผิวดูขาวซีดจากนั้นก็เอาดินสอเขียนรอบดวงตาเป็นสีดำและด้วยความที่เขาไว้ผมยาวอยู่แล้วเขาจึงไปหาเอาดอกชบาสีแดงมาเหน็บไว้ที่ข้างหูสองข้างพร้อมถือไม้ยาวในมือให้เหมือนกับเงาะป่า และเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าไปแกล้งหลอกคนอื่น โดยเขาเลือกที่จะไปซ่อนตัวอยู่ในโรงครัวของวัด ซึ่งโรงครัวแห่งนี้ก็จะมีส่วนที่เป็นไม้ระแนงที่มีช่องว่างห่างพอให้ยื่นอะไรออกไปได้ แถมจุดนั้นยังมีแสงไฟสลัวจากหลอดไฟดวงเล็กๆที่ช่วยสร้างบรรยากาศให้ดูน่าขนลุกเข้าไปอีกและขณะที่เขากำลังหลบซ่อนตัวเขาก็แอบมองไปยังกลุ่มคนที่กำลังนั่งฟังหลวงตาพร้อมกับคิดในใจว่าตัวเองจะเริ่มหลอกผีคนอื่นยังไงดี ในระหว่างที่กำลังซุ่มดูคนอื่นอยู่นั้นจู่ๆคุณบรรจบก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นแปลกๆโดยกลิ่นที่ว่าจะคล้ายกับกลิ่นผลละมุดที่ผสมปนเปไปกับกลิ่นเหม็นสาบของคนไม่อาบน้ำหรือจะให้เรียกง่ายๆก็คือกลิ่นของพวกขี้เมานั่นเองครับ และหลังจากนั้นคุณบรรจบก็รู้สึกเย็นวาบเข้าที่แขนซ้ายพอหันไปดูก็พบเข้ากับร่างร่างหนึ่งยืนอยู่ข้างๆเขาโดยร่างปริศนาที่ว่ากำลังทำท่าใช้มือซ้ายบิดแขนขวาของตัวเองจนหลุดออกมาเหมือนกับของเล่นแล้วก็พูดกับคุณบรรจงว่ามึงหลอกอย่างนี้สิสะใจดีออกก่อนที่จะโยนแขนข้างขวาที่บิดออกมาใส่เข้าไปกลางวงของหลวงตาและชาวบ้านที่กำลังนั่งฟังอยู่ คุณบรรจบที่เห็นอย่างนั้นก็อึ้งจนพูดอะไรไม่ออกเลยนะครับก่อนที่จะได้ยินเสียงกระซิบดังมาจากข้างหลังเป็นภาษาถิ่นทางภาคเหนือว่าพี่เป็นแฟนหนูไหมพอหันไปดูก็พบว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังพยายามดันหัวออกมาจากช่องระแนงไม้จนเมื่อหัวของเธอโผล่ออกมาแล้วคอติดอยู่กับระแนงเธอก็พูดซ้ำไปซ้ำมาด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานจนชวนให้ขนลุกว่าพี่เป็นแฟนหนูไหมคะพี่เป็นแฟนหนูไหม พอเห็นอย่างนั้นคุณบรรจบก็ไม่รอช้านะครับรีบออกตัววิ่งพร้อมกับชุดความคิดที่ว่าเจอผีแบบนี้ต้องหนีไปหาพระแต่พอวิ่งเข้าไปที่กุฏิของหลวงตาวงสนทนาก่อนหน้านี้ก็แตกกระเจิงกันไปหมดแล้วเนื่องจากทุกคนเห็นว่ามีชิ้นส่วนแขนของใครก็ไม่รู้ลอยมาตกอยู่กลางวงส่วนหลวงตาในตอนนั้นก็กำลังนั่งสวดมนต์สงบจิตอยู่พอหันมาพบเข้ากับคุณบรรจบก็ตกใจเนื่องจากตอนนั้นเขาอยู่ในชุดโจงกระเบนสีแดงทาตาดำห้อยดอกชบาแล้วก็ถือไม้ยาวๆจนหลวงตาอุทานออกมาว่าเอ้ากูก็นึกว่ามีผีแค่สองตัวตอนนี้มีสามตัวเลยหรือนี่ก่อนที่หลวงตาจะหลับตาตั้งจิตสวดบทแผ่เมตตาต่อส่วนคุณบรรจบที่ทำอะไรไม่ถูกก็เอาแต่ยืนร้องไห้ด้วยความกลัวอยู่ตรงนั้นนั่นแหละครับ หลังจากเหตุการณ์วุ่นวายในคืนวันนั้นทุกคนก็ได้ทราบความจริงว่าผีตนที่สามที่โผล่มากลางวงนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นคุณบรรจบที่ปลอมตัวไปหลอกคนอื่นซึ่งคุณบรรจบที่ถูกจับได้ก็เอาแต่นั่งยองๆยกมือขอโทษด้วยสีหน้าเลิกลักซึ่งทุกคนก็พร้อมใจกันด่าคุณบรรจบไปชุดใหญ่เลยนะครับจนหลวงตาต้องสั่งลงโทษโดยการไล่ให้คุณบรรจบกลับบ้านห้ามกลับมาที่วัดจนกว่าจะสงบสติอารมณ์ได้ซึ่งคุณบรรจบก็ยอมทำตามอย่างไม่ได้ติดขัดอะไร แถมภาพของผีสองตนในวัดที่มาปรากฏตัวให้เห็นก็ทำให้เขาไม่คิดที่จะล้อเล่นกับเรื่องแบบนี้อีก หลังจากกลับไปอยู่บ้านได้สองวันซึ่งวันนั้นมันก็ตรงกับวันที่วัดได้จัดงานกล้วยสลากขึ้นมาพอดีและงานดังกล่าวก็ถือเป็นเทศกาลใหญ่ในพื้นที่คุณแม่ของคุณบรรจบก็เลยถามว่าทำไมไม่ไปเที่ยวงานวัด คุณบรรจบที่ได้ยินอย่างนั้นก็เกิดความลังเลอยู่ไม่น้อยนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ตัดสินใจไปอยู่ดีพอเดินทางไปถึงพื้นที่บริเวณงานเขาก็เข้าไปเดินดูเวทีรำวงที่ถูกจัดขึ้นและมีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนๆในบริเวณนั้นแต่ขณะที่กำลังพูดคุยแลกเปลี่ยนบทสนทนากันเขาก็ถูกตาต้องใจน้องสาวคนหนึ่งในวง โดยเธอสวมชุดรำวงกระโปรงสั้นเหนือเข่าใส่ถุงน่องสีขาวพร้อมกับรองเท้าผ้าใบดูสดใสจนคุณบรรจบอดจ้องมองไม่ได้กันเลยทีเดียว หญิงสาวที่เห็นสายตาของคุณบรรจบก็เหมือนจะเดาจิตใจของเขาออกนะครับก่อนที่เธอจะปลีกตัวแล้วเดินเข้ามาสะกิดคุณบรรจบพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานว่าพี่เบื่อไหมคะเราไปหาที่สนุกสนุกกันดีกว่าซึ่งประโยคดังกล่าวมันก็ทำให้ชายแตกเนื้อหนุ่มอย่างคุณบรรจบหัวใจฟูกระเจิดกระเจิงไปเลยนะครับ พร้อมกับความคิดที่ผุดขึ้นมาในหัวว่าคืนนี้เขาคงได้เมียแน่ๆคุณบรรจบรีบตอบตกลงไปอย่างไม่ทันคิดก่อนที่น้องสาวคนนั้นจะบอกให้รอสักครู่เธอขอเข้าไปเอาอุปกรณ์สักแป๊บหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็เดินหายไปหลังเวทีสักพัก ก่อนที่จะกลับมาในชุดเดิมเหมือนกับตอนรำวงพร้อมกับจูงมือคุณบรรจบไปที่รถมอเตอร์ไซค์แล้วเธอก็เริ่มบอกให้คุณบรรจบขี่ไปตามเส้นทางที่เธอบอกโดยถนนที่พวกเขาขี่กันไปมันทั้งเปลี่ยวและเงียบสงัดซ้ายมือจะเป็นคลองน้ำส่วนขวามือจะเป็นแนวต้นไม้ทึบและถนนเส้นนั้นก็ดูเหมือนเพิ่งจะทำเสร็จใหม่ๆจึงยังไม่ค่อยมีรถสัญจรผ่านให้เห็นมากนัก คุณบรรจบขี่รถไปตามทางอย่างตื่นเต้นจนกระทั่งไปถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่ด้านหน้าจะมีซุ้มประตูหินขนาดใหญ่ทั้งสองฝั่งซึ่งมันก็ดูเป็นซุ้มที่ดูรกๆและเต็มไปด้วยเถาวัลย์คุณบรรจบจึงคิดสงสัยขึ้นมาในใจว่าหญิงสาวไม่ได้พาเขามาที่โรงแรมหรอก่อนที่จะเอ่ยถามน้องผู้หญิงคนนั้นว่ามาที่นี่ทำไมแล้วที่นี่มันที่ไหนกันเธอจึงโผล่หน้ามาด้านข้างแล้วตอบว่าเออพี่เดี๋ยวน้องพาเข้าไปเองน้องเคยมาแล้วรับรองว่าพี่ต้องชอบแน่ๆคุณบรรจบจึงขับรถตามที่น้องเขาบอกเข้าไปแบบงงๆเมื่อเข้าไปถึงจุดที่เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่คุณบรรจบก็เริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล เพราะบรรยากาศรอบตัวมันเงียบสงัดสุดๆมีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องสะท้อนพื้นน้ำเป็นระยิบระยับ รอบๆตัวถูกล้อมไปด้วยป่าทึบ แล้วก็มีศาลาเก่าๆตั้งอยู่ริมน้ำ ก่อนที่น้องสาวในชุดรำวงจะบอกให้จอดรถแล้วก็เอ่ยขึ้นมาว่ารอหนูที่นี่แป๊บหนึ่งนะพี่เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนหลังจากนั้นเธอก็เดินหายเข้าไปทางข้างหลังศาลา ในระหว่างที่คุณบรรจบยืนรออยู่ภายในศาลาเขาก็มองสำรวจไปรอบบริเวณนะครับแต่มันก็มีแค่เพียงความมืดของป่าและบึงน้ำอยู่เบื้องหน้าเขาจึงตัดสินใจถอดเสื้อผ้าออกให้เหลือแค่เพียงบ็อกเซอร์ตัวเดียวเพื่อเตรียมทำกิจกรรมตามที่ตนได้คิดเอาไว้แล้วไม่นานน้องสาวคนเดิมก็เดินกลับขึ้นมาบนศาลาแต่ทว่าแทนที่เธอจะมาในลุคเซ็กซี่ยั่วสวาทเธอกลับเปลี่ยนไปใส่กางเกงยีนเสื้อยีนพร้อมกับสะพายเป้เอาไว้ที่ข้างหลังก่อนที่เธอจะมองคุณบรรจบที่ใส่แค่บ็อกเซอร์ด้วยสายตางุนงงแล้วเอ่ยถามว่าพี่จบพี่เป็นอะไรของพี่เนี่ยพี่จะแก้ผ้าออกมาทำไม คำถามดังกล่าวทำเอาคุณบรรจบพูดไม่ออกแล้วก็ได้แต่นั่งมองตากลมโตของสาวน้อยทางหญิงสาวก็จ้องมองเขาด้วยสายตาแปลกๆและเอ่ยถามว่าพี่เป็นโรคจิตหรือเปล่าเนี่ยก่อนที่ทั้งคู่จะนั่งพูดคุยกันต่อแต่ทว่าระหว่างนั้นเองจู่ๆมันก็มีแสงไฟหน้ารถยนต์สาดเข้ามายังศาลาพอเหลือบไปมองก็เห็นเป็นรถเก๋งคันสีแดงคันหนึ่งที่แล่นเข้ามาจอดอยู่หน้าศาลาที่ทั้งคู่นั่งอยู่ น้องผู้หญิงจึงรีบดึงแขนของคุณบรรจบ แล้วก็พาเขาเข้าไปหลบอยู่ที่ข้างต้นไม้แต่ด้วยความที่ตอนนั้นเขาขยับตัวไม่ทัน จึงได้แต่นั่งยองๆแอบอยู่ใต้ศาลาเนียนๆไปกับความมืด ในตอนนั้นมีชายสามคนก้าวลงมาจากรถพร้อมกับเปิดฝากระโปรงหลังก่อนที่จะดึงบางอย่างที่ห่อด้วยผ้าขาวออกมาพร้อมกับโยนมันลงพื้นจนเกิดเสียงดัง ฝั่งของคุณบรรจบที่แอบมองจากข้างใต้ศาลาก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบกับภาพที่เห็นเพราะสิ่งที่ถูกโยนลงมานั้นมันดูราวกับศพของคนที่ถูกห่อด้วยผ้าดิบ พอหันไปมองข้างหลังก็เห็นน้องผู้หญิงส่งสัญญาณมือให้คุณบรรจบอยู่เงียบๆซึ่งตอนนั้นคุณบรรจบก็กลัวมากๆนะครับคือกลัวจนต้องกัดเสื้อที่หอบติดมือมาด้วยในระหว่างที่แอบมองกันเลยทีเดียว แสงไฟจากหน้ารถที่สาดเข้ามาในพื้นที่ศาลาทำให้ชายทั้งสามสังเกตเห็นว่ามีคนกำลังแอบซ่อนตัวอยู่ก่อนที่พวกเขาจะตะโกนเสียงดังขึ้นมาว่ามึงออกมาเดี๋ยวนี้นะกูเห็นมึงแล้วไม่ต้องแอบ คุณบรรจบที่ไม่มีทางเลือกจึงค่อยๆคลานออกมาจากที่หลบซ่อนพร้อมกับหอบเสื้อผ้าของตัวเองเอาไว้ในมือ หนึ่งในชายสามคนจึงจ้องเขาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันว่ามึงเป็นอะไรของมึงวะเนี่ยมาแก้ผ้าทำอะไรอยู่แถวนี้ ผู้ชายอีกคนก็เลยเสริมขึ้นมาว่ามันคงหลอกสาวนั่นมาละมั้งกูเห็นมีผู้หญิงกระโดดหนีไปทางข้างต้นไม้เมื่อกี้อยู่แวบๆสถานการณ์ในตอนนั้นยิ่งกดดันมากขึ้นกว่าเดิมเมื่อชายคนหนึ่งตะโกนเรียกให้น้องผู้หญิงแสดงตัวออกมาพร้อมกับขู่ว่าถ้าเธอไม่ออกมาไอ้หนุ่มที่อยู่ในศาลาตายแน่ๆฝั่งคุณบรรจบที่ได้ยินอย่างนั้นก็คิดในใจนะครับว่างานนี้เขาต้องตายแน่นอนเลยแต่แล้วไม่นานน้องผู้หญิงก็ปรากฏตัวออกมาจากจุดหลบซ่อนพอเธอเดินขึ้นมาข้างบนศาลา คุณบรรจบก็รีบดึงตัวของเธอเข้ามาอยู่ที่ข้างหลังตนเองเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาจะเป็นคนปกป้องผู้หญิงคนนั้นซึ่งเธอก็กลัวจนเอามือมาเกาะไหล่เขาเอาไว้แน่นเลยนะครับก่อนที่เธอจะเปลี่ยนจากการเกาะไหล่เป็นการหันหลังซบกับแผ่นหลังของคุณบรรจบแทนพร้อมกับดึงกางเกงบ็อกเซอร์ของเขาเบาๆเหมือนต้องการที่จะส่งสัญญาณอะไรสักอย่าง วินาทีนั้นคุณบรรจบก็ยังไม่ได้สนใจอะไรนะครับเพราะสายตาของเขากำลังจับจ้องไปที่ห่อผ้าขาวก่อนที่เขาจะชี้นิ้วไปที่ห่อผ้านั่นด้วยมือสั่นๆแล้วชายทั้งสามก็หันไปมองตามนิ้วมือของคุณบรรจบ ซึ่งสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นมันก็ทำให้ทุกคนถึงกับชะงัก เมื่อวัตถุปริศนาในห่อผ้ามันมีการขยับก่อนที่จะวิ่งกลับขึ้นไปบนรถสตาร์ทแล้วก็ขับออกไปอย่างรวดเร็ว คุณบรรจบที่โล่งใจจากการที่ชายทั้งสามขับรถหนีไปก็หันไปมองผ้าขาวที่ยังคงนั่งอยู่กับที่พร้อมกับภาวนาในใจว่ามึงอยู่นิ่งๆนะมึงไม่ต้องลุกขึ้นมาเลยแต่ทว่าความสยองขวัญมันยังไม่จบแค่นี้นะสิครับเพราะน้องผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังเขายังคงสะกิดเขาไม่หยุด ก่อนที่คุณบรรจบจะได้ยินเสียงแปลกๆคล้ายกับว่ามีคนกำลังว่ายน้ำดังใกล้เข้ามา พอได้ยินอย่างนั้นคุณบรรจบก็หันไปมองตามสัญชาตญาณนะครับแล้วเขาก็ต้องผงะกับสิ่งที่เห็นเมื่อบนผิวน้ำมีร่างของชายเปลือยเปล่าไม่มีผมกำลังว่ายตรงเข้ามายังพื้นที่ศาลาก่อนที่ร่างนั้นจะยันตัวขึ้นมายืนอยู่บนพื้นศาลาอย่างช้าๆน้องผู้หญิงที่เห็นสิ่งดังกล่าวก่อนใครก็รีบวิ่งหนีทันทีโดยไม่รอให้คุณบรรจบได้ถามและเมื่อเขาสังเกตดูบนผิวน้ำดีๆเขาก็เห็นคล้ายกับว่ามีมืออีก สามสี่ คู่กำลังว่ายน้ำตามเข้ามา นั่นจึงทำให้เขาแหกปากร้องลั่นแล้ววิ่งหนีสุดชีวิต พร้อมกับความคิดในหัวว่าพวกมึงหลอกกันเองแล้วกันนะทั้งห่อผ้าขาวที่เห็นกับไอ้พวกตัวแปลกๆที่อยู่ในน้ำนั่นน่ะ เมื่อคุณบรรจบวิ่งตามน้องผู้หญิงจนทันก็ทำให้ได้ทราบว่าเธอกำลังวิ่งเข้าไปหาแสงเทียนที่ส่องสว่างอยู่เพียงริบหรี่ตรงทางข้างหน้าพอวิ่งเข้าไปใกล้ก็พบว่ามันเป็นกลดของพระธุดงค์คุณบรรจบจึงถอนหายใจเฮือกใหญ่ออกมาแต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ยิ้มออก น้องผู้หญิงก็พูดออกมากับเขาว่า พี่ตรงนี้น่ะไว้ใจอะไรไม่ได้หรอกหนูมาล่าท้าผีสามรอบแล้วแต่ก็ไม่เคยเจออะไรเลยนะพอมากับพี่นี่เหมือนกับตัวดูดผีเลยสนุกสะใจชิบหาย ในขณะที่พวกเขากำลังชั่งใจว่าจะเข้าไปหาพระธุดงค์ดีไหม เสียงปริศนาก็ดังขึ้นมาจากข้างในกลด ว่าเข้ามาเถอะอาตมาไม่ใช่ผีแล้วไอ้หนุ่มนั่นน่ะใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยไม่หนาวหรือยังไงนั่นจึงทำให้ทั้งคู่โล่งใจกับสิ่งที่ได้ยินเป็นอย่างมากก่อนที่จะรีบคลานเข้าไปหาพระธุดงค์ตรงหน้าซึ่งพระท่านก็มองคุณบรรจบที่ยังคงใส่แค่บ็อกเซอร์ตัวเดียวแล้วก็ถามว่าเอ็งไปไงมาไงเนี่ยน้องผู้หญิงจึงอาสาที่จะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พระท่านฟัง เมื่อพระธุดงค์ฟังจบท่านก็เอ่ยว่าที่นี่มีแต่คนมาล่าท้าผีกันผีที่ไหนมันจะอยู่ให้เห็นล่ะมีแต่พวกเองนี่แหละที่หลอกกันเองซึ่งคุณบรรจบที่ได้ยินอย่างนั้นก็ตั้งท่าเตรียมจะเถียงพระท่านนะครับแต่เขาก็ถูกน้องผู้หญิงดึงแขนเอาไว้แล้วกระซิบว่าท่านอาจจะเป็นพระที่มรณะไปแล้วก็ได้นะคะพี่พระธุดงค์ที่ได้ยินก็หัวเราะออกมาพร้อมกับตอบว่าถ้าเองไม่เชื่อก็ลองมาหยิกอาตมาดูสิก่อนที่ท่านจะไล่ให้ทั้งสองคนกลับบ้านไปซะเพราะที่นี่มันไม่ปลอดภัยยังไงผีก็ไม่น่ากลัวเท่าคนหรอกถ้าเกิดไปเจอผู้ไม่ประสงค์ดีเมื่อไหร่โยมผู้หญิงก็อาจจะถูกทำร้ายส่วนโยมผู้ชายก็อาจจะไม่รอด คุณบรรจบตัดสินใจเล่าเหตุการณ์ที่เห็นคนขับรถเข้ามาแล้วก็เอาวัตถุปริศนาที่ห่อผ้าขาวเหมือนกับศพมาทิ้งพระธุดงค์ก็เลยบอกว่าปล่อยให้มันเป็นกรรมของพวกเขาไปเถอะเองอย่าเข้าไปยุ่งเด็ดขาดเลยนะคุณบรรจบจึงบอกกับท่านว่าผมจะต้องกลับไปเอารถที่นั่นครับก่อนที่พระธุดงค์ท่านจะอาสาเดินไปส่งทั้งคู่แต่พอพวกเขาเดินไปถึงที่ศาลาห่อผ้าขาวที่เคยลุกขึ้นมานั่งกลับหายไปเสียแล้วคุณบรรจบจึงรีบเข้าไปเก็บข้าวของที่ทำตกทิ้งเอาไว้แล้วก็จูงรถของตัวเองออกมาจากศาลาพอน้องผู้หญิงเอ่ยถามว่าเราต้องไปส่งพระท่านไหมคะพระท่านก็ตอบว่าไม่ต้องหรอกอาตมามาเองกลับเองได้ก่อนที่ทั้งหมดจะแยกย้ายกันออกจากจุดนั้นในทันที ในเช้าวันรุ่งขึ้นคุณบรรจบกับน้องผู้หญิงคนเดิมก็นัดกันกลับไปดูที่ศาลาอีกครั้งนะครับแต่พวกเขาก็พบแค่เพียงรอยล้อรถจางๆแต่ไม่พบร่องรอยของห่อผ้าขาวนั่นแต่อย่างใดและเรื่องสนุกๆที่น้องผู้หญิงชวนคุณบรรจบออกมาทำนั่นก็คือการออกไปล่าท้าผีนั่นเองครับ ซึ่งหลังจากที่ผมได้รับฟังเรื่องราวของป้าแมวจบ เหตุการณ์ที่คุณบรรจบได้พบเจอในคืนนั้นคงทำให้หลายๆคนได้แง่คิดอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่าผีก็คือคนนี่แหละครับ และในหลายๆครั้งที่ความอยากรู้อยากเห็นบวกกับความคึกคะนองอาจทำให้เราหลงเข้าไปในสถานที่ที่ไม่ควรเข้าไปเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในเรื่องนี้และถ้าหากโชคร้ายคุณบรรจบอาจจะไม่ได้กลับมาเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังต่อ นอกจากนี้คำว่าผีที่หลายคนกลัวแท้ที่จริงแล้วผีส่วนใหญ่อาจไม่ได้ต้องการทำร้ายใครซึ่งมันผิดกับคนที่บางครั้งจิตใจก็โหดเหี้ยมเกินกว่าที่เราจะคาดเดาเนื่องจากในโลกของความเป็นจริงอาชญากรรมที่เกิดขึ้นให้เห็นมากมายล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือของมนุษย์ทั้งนั้น แล้วไม่ทราบว่าชาวเล่าไปหลอนไปท่านอื่นๆล่ะครับ ฟังเรื่องนี้จบแล้วได้แง่คิดอะไรบ้างยังไงก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของท่านเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ